หม้อนี้มาดูใกล้ๆนะคะ หม้อนี้ อาหารนักกีฬาวันนี้ ผัดกะเพราปลาหมึก โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย กินคนละ ทัพพีใหญ่เหรอ โอ้น่ากินมากเลย สีแดงแจ่มๆเลยนะคะ อันที่สองค่ะ มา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 มีหลังจากกินอาหารแล้วมีขนมหวานด้วย หม้อ จะเบอร์ห้าสิบหก จะเบอร์หกสิบห้าก็เต็มนะคะ เต็มค่ะนมหวาน มาร์คแม่ชิมดูแล้ว โค้ชแม่ชิมดูแล้ว อร่อย อร่อย ฝีมือมาร์คเหรอลูก โอ้โค้ชเหรอ อร่อยจังเลยนี่คือ เอ่อ วันนี้เจ็ดสิบนะคะ เย็นวันศุกร์วันนี้เจ็ดสิบคน เจ็ดสิบคนเนี่ยค่ะ นะคะ หม้อเบอร์ใหญ่แค่ไหนก็เต็ม หม้อเบอร์ใหญ่แค่ไหนก็เต็ม ห้าสิบหก หกสิบห้าเต็มไปหมด อันนี้
ปลา ปลานิลนึ่งปลานิล้สามปาก
โอ ปลานิลนึ่งแจ่ว ปลานิลนึ่งแจ่ว มีสามชั้นเหรอลูก เหรอ
ครับสามชั้น
โอ้ โอ้ เต็มทุกชั้น และหอม หอม แบบหอมไปถึงหัวใจเลยทีเดียวนะคะ หอม หอมปลา หอม
แล้วมีน้ำพริก
เอ่อ หอมผัก หอมปลา หอมเครื่องเทศ ที่เป็นของไทยๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ที่เห็นอยู่นี่กระเทียมนะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า อะไรที่คลุกลงไป แม่ชิมแล้ว ไม่คาวเลย แต่แม่ว่าน้ำจิ้มที่เป็น น้ำพริกกะปิเนี่ยนะคะ
น้ำพริกปลาร้านะครับ
โอ้ น้ำพริกปลาร้านะคะ ที่เอ่อจิ้มกับปลานึ่งเนี่ยค่ะ ไอ้น้ำพริกมันจะอร่อยนี่ต้องหม้อต้องดำขนาดนี้ <laughs> น้ำ อ่า มาร์ค น้ำ น้ำพริกจะอร่อยถึงใจถึง เอ่อ สุดขั้วหัวใจ หม้อจะต้องดำขนาดนี้นะคะ ก็พูดหยอกลูกๆ เนี่ยรอสักหน่อยก็มาจากสนามแล้วก็หิวกันแล้วค่ะนะคะ หก เอ่อ เจ็ดสิบคนค่ะ วันนี้เจ็ดสิบแล้วนะคะ เจ็ดสิบแล้ว เจ็ดสิบคนพอดีเลยนะคะ เออ ก็ใครที่ทำความผิดจะต้องออกไปจากเตียง เตียงมีแค่นี้จริงๆนะคะ จะต้องหวงเตียงที่สุดที่นี่ เนี่ยค่ะ โอ้ย อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ วันศุกร์วันนี้สุขจริงๆค่ะ